โลกใบนี้คือโรงเรียนเพื่อให้จิตวิญญาณในจักรวาลต่างๆได้ลงมาเกิดเพื่ออัปเกรดตัวเอง เด็กห้องคิงบทเรียนของมาดาม1 ถึง 9เป็นห้องเรียนของมาดามนั่นเองนะคะ
เรื่องอะไรอ่ะ ทั้งวันอ่ะจะคิดแต่แต่งอ่ะทั้งวันเป็นเรื่องเดียว
การสร้างความรวยจากความเก่งของคุณกันนะคะ
เราจะใช้ Canva ในการทำ ปกสวยๆนะคะ